เมื่อวันที่ก็อตซิล่าบุกโลก เหล่ามวลมนุษยชาติก็ต้องหนีตายกันอย่างจ้าละวัน ซึ่งเจ้าก็อตซิล่าตัวนี้นั้น ได้มาบุกโลกเป็นครั้งแรก และใครเป็นผู้ที่จะหยุดมันได้ เฮ้อ ฉันคือก็อตซิล่า <laughs> ฉันจะมาทำลายเมืองให้หมดเลย <laughs> ซึ่งแน่นอนไม่มีใครเหมาะสมในการปราบก็อตซิล่าเท่ากับอุลตร้าแมนแล้ว <laughs> สวัสดีครับผมคืออุลตร้าแมน วันนี้ผมจะมาจัดการกับก็อตซิล่าด้วยปืนใหญ่ของผมเอง ซึ่งอุลตร้าแมนไทกะอย่างผมเนี่ยเจอกับก็อตซิล่ามาเยอะแล้ว เฉพาะเจ้าก็อตซิล่า1998 ตัวเนี้ยไม่มีปัญหา หลังจากพูดจบอุลตร้าแมนก็ได้จัดการกับเจ้าก็อตซิล่าตัวนี้ทันที ตอนนี้อุลตร้าแมนถือปืนขึ้นมาแล้วออกก็อตซิล่ามาแล้ว อุลตร้าแมนโดนกินอ๋อ ไหนว่าเป็นอุลตร้าแมนจะจัดการฉันได้ กัดทีเดียวตายเลย เจ้าก็อตซิล่าตัวนี้มันร้ายกาจมากครับ ขนาดอุลตร้าแมนโดนกัดทีเดียวยังตาย แล้วคราวนี้ใครจะมาช่วยโลกได้ล่ะ เจ้าอุลตร้าแมนน่ะมันอ่อน คราวนี้ต้องเจอกับฮัก ตอนนี้ฮักขยายตัวมาให้เท่ากับเจ้าก็อตซิล่าตัวนี้แล้ว <laughs> ฮักเหรอ คิดจะสู้กับก็อตซิล่าอย่างฉัน ต่อให้แกจะขยายร่างมาใหญ่แค่ไหน ก็ลองดู ว่าแล้วทั้งสองคนก็ได้เข้าไปต่อสู้กัน ตอนนี้ก็อตซิล่าเดินมาหาฮัก ฮักยืนรออยู่นี่ ฮักกระโดด โอ้โห ฮักทุบไปแล้วอ้อ ฉันบอกแล้วนี่พ่นไฟไปเลย ใครจะมาสู้ก็อตซิล่าอย่างฉันได้ เอ้า ฮักยังไม่ตายครับ ฮักแค่แปลงร่างลงเท่านั้น โอ้โหก็อตซิล่าตอนนี้พ่นไฟไปต่อครับ โอ้โห ตอนนี้ฮักหายไปไหนแล้ว โอ้โหก็อตซิล่าไปตามหาฮักครับ ว้า ฉันนึกว่าแกตายไปแล้ว ที่แท้ แกก็แปลงร่างเป็นตัวเล็กเองแล้วเจ้าฮัก ซิล่าวิ่งไปแล้วครับ เอาก็อตซิล่าจมน้ำ เฮ้ย อ๋อมาสู้กันใต้น้ำครับ โอ้โหตอนนี้ ฮักต่อยกับก็อตซิล่าครับ โอ้โหก็อตซิล่ากัดกับฮักอยู่ใต้น้ำ โอ้ยฮักท่าทางจะแย่แล้ว ฮักเริ่มแปลงร่างเป็นตัวใหญ่แล้วครับ โอ้โหสู้กันใต้น้ำแล้ว ตอนนี้ฮักกระโดดต่อยก็อตซิล่าไป โอ้โห ตอนนี้ยำยำยำโอ้ยฟาดขามันก็ไม่ตายเลยเจ้าฮักตัวนี้ ร้ายกาจจริงๆ ตอนนี้ครับฮักกระโดดต่อยก็อตซิล่าครับ โอ้โห เลือดออกเยอะแล้วครับ ตอนนี้โอ้โหฮัก ดูร้ายกาจมากครับ ก็อตซิล่ากัดไม่โดนเลย โอ้โห ซิล่า โอ้โหฮักพอลงในน้ำนี่กระโดดลูกเดียวเลยนะครับตอนนี้จะเป็นอย่างไรครับโอ้โหก็อดซิลล่าก็กัดอยู่ครับฮักก็ยังต่อยอยู่ยังไม่มีท่าทีว่าใครจะแพ้ใครจะชนะเลยนะครับตอนนี้ก็อดซิลล่าโดนฮักกระโดดกระทืบอย่างเดียวเลยครับโอ้โหก็อดซิลล่ามาสู้ในน้ำนี่จะสู้ฮักได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ฮักก็ยังคงจัดการกับก็อดซิลล่าอยู่ครับ โอ้ยฮักออกมาใต้น้ำนี่ใช้พลังอย่างเดียวเลยครับยำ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 โอ้ยกัดมันไม่โดนเลยจะฮักนี่ นี่นะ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  นี่นะโอ้ตอนแรกเรานึกว่าฮักจะตายไปแล้วนะครับแต่ฮักยังไม่ตายครับสู้กับก็อดซิลล่าได้สูสีมากครับอิชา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  อิชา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  ฮักแพ้ไปแล้วครับโอ้โห ก็อดซิลล่าตัวนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับนี่ ก็อดซิลล่าจัดการฮักเสร็จก็ดำน้ำไปในเมืองต่อเลยครับ